สวัสดีพี่ๆยามเย็นค่ะ วันนี้ <laughs> พาเด็กๆมาเล่นเหมือนเดิมนะคะนี่เด็กๆก็เล่นกันก่อนก่อนที่แม่จะเอาลูกบอลมาโยนให้ อันนี้ชอบกระโดดใช่ไหมพี่เมย์ชอบกระโดดใส่แม่อ้อ โอ้ยพระเจ้าจอส ไป ไปคุณนายไป เออโอ้ จุกหน่อยแล้ววะ เอาพร้อมยัง พร้อมไหม พร้อมหรือเปล่า อย่าเห็นหนาเซเว <laughs> อ่ะเอาได้ไหมยอดหายมาตรงว่ากระโดดดอก อ่ะพี่ชี้ พี่ชี้พี่เมอร์ วันเดือน ปี ไปได้ปะเนี่ยตึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิตาได้แค่ <laughs> บักมือ เสมอแล้วก็สิไปหยาดขาปากกันได้ปะเนี่ยอืมพุ่นเขา รอเอาซัมเมอร์รอเอาลูก รอเอารอเอาให้ได้ รอเอารอเอา คือว่ารอเอาเฮ้ย ไหนชิตาชิตาได้แล้วเล่นน้ำแน่วางสิตัวเนาะ แอมนะชิตา ซ้ำนี่นึง เมื่อยังไงเล่นหนูเลยวางสินะแอนว่าชิตา <laughs> อีอ้วน ไอ้น้องอ้วน <laughs> เอาให้ได้สิลูกเอาให้ได้ ขอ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 ชิต้าก่อน แม่ยังไม่ได้เอากรรไกรตัดเล็บมาให้ตัดเล็บให้หนูเลยนี่ แหลมแหลม ฟันแม่แต่ละทีเป็นแผลหมดเลยนะชิต้านะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะโอ้ยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ <laughs> เบื่อเนาะ เบื่อเนาะโอ้ยเอา <laughs> อย่างบนก็เดี๋ยวไม่ได้เล่นดอกลูกบอลน่ะเอาไหมแม่มา เอาพี่ชี้มา ไอ้ไหนเอาเอามาให้คุณแม่เล่นด้วยสิคุณแม่ก็อยากเล่นด้วยนะเนี่ย อ่าบัดเดีย ต้องหยาดขาปากก็โลด เออบ่หยาดขาปากกับบ่ได้เนาะชิตาเนาะแม่นบ่ ขาปากเท่านั้นฮะเออ แม่นบ่นี่ <laughs> อุ้ย ตลกเนาะ ไปเล่นตลกไปเมื่อไป อ่ะ อ่ะลูกอ่ะหนึ่ง จอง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 นี่จองหน่อยจองยอยจอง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 สาม ไปได้ยกล้อเออเออ ปฏิโท ขาเมื่อนี่บ่มีน่าจะบ่มีไขมันดอกแม่ว่านี่ แข็งโป๊กโลด มันบ่ มือสองมือสองให้อย่างกันเนาะ เอามาแม่ เอ้ยอย่าโดดเมื่อ โดดมันก็ถ่วมหัวแม่ละเด้อนะอ่ะใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นนะ เมื่อใจเย็น ชิต้าเย็นอยู่แล้วคนสวยของคุณแม่เย็นอยู่แล้วนี่นี่มันบ่เย็นเลยก็เพราะนี่เดี๋ยวมันไม่เย็นมันก็สิกระโจนใส่อย่างเดียวเลย อ่ะเด้อ เตรียมตัว ระวัง ไป ต๋องต๋อง <laughs> ว่าบักกะหลืนเอ้ย ปากกว้าง เอา มันก็คิดว่าแม่สิยิบเอามันก็สวม เออเออเดี๋ยวแม่เอาให้เอาน้ำชี้ให้ บ่บ่หยาดกันดอกลูกบ่หยาดกัน เอากัดกัด โอ้ย หยาดเดี๋ยวบัดนี้เอา อ่ะ ไอ้สิหยาดกันเฮ็ดหยังลูก ก็เลยน้ำกันแปงแม่ว่านะ เดี๋ยวชี้ก็ให้ดอกลูกเดี๋ยวชี้ก็ให้ อย่าหยาดกันทั้งสั้นลูก เพื่อกัดกัน อ่ะเบอร์มาหาแม่มาแม่เกาทองให้มาลูกมา สวบเอานั่นนั่น ที่โชธรรมดาที่ไหน แล้วจังหวะแล้วจังหวะแล้วจังหวะชิตาขายออกมันก็สิแลนสวบเอามันนี่มันฉลาดที่นี่ไปว่ามันฉลาดเออก็มาหาแม่ก่อนอืมทำซุ้งเอาเอามาน้ำกันเมดน่ะนะ บ่ยอมแพ้ เป็นบุคคลที่บ่ค่อยยอมแพ้อีหยังถ้าบ่ได้เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ซัมเมอร์น่ะแม่มาเอามาให้แม่ มา <laughs> เออก็อย่าขาบมือกันแม่ แม่ยังบ่เคยได้ไหนอยู่บักหลาแขวบักหลาคมอ่ะ สักจึกโลด มา คุณนายนี่ลีลาคุณนายนี่ก็ลีลา ปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยเลยน้ำกันลูกปล่อยเอ้ยเนี่ยมึงก็เห็นตั้งแต่แหละแม่ก็ปล่อยตัว มันกระโดดสักใส่ยังไงเป็นบ้าเนาะมือ เขียวจะของเหลี่ยมใหญ่ๆแหลมๆ อืมเขานั่งแล้วล่ะ เขาเมื่อยแล้วล่ะเขาเมื่อยแล้วล่ะ บ่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้หาจังหวะก่อน หาจังหวะก่อนนะ บ่ยอมแพ้ บุคคลนี้บ่เคยยอมแพ้บ่บ่บ่ยอมแพ้ง่ายๆได้นี่ ลูกสายอะ อืม อืมเอาพุ่น เขาก็กัดโชว์ไปเลย ไอ้เฮาก็ใจเด็ดซะด้วยสิ <laughs> ใช่ไหมเราก็ใจเด็ดซะด้วยสิ บอกพี่ๆเขาก่อนเดี๋ยวแม่จะไงบอกลงคลิปก่อนเร็ว บอกพี่ๆเขาก่อนเดี๋ยวแม่ไปไปช่วยแย่ง เดี๋ยวแม่ไปช่วยแย่งครับ ครับ โอ้ยช่วยแย่งช่วยแย่งอยู่ อ่ะพี่เมอร์ครับ พี่เมอร์ฝากพี่ๆเขาติดตามช่องเราก่อนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกหล่อสิ พี่เมอร์ฝากพี่ๆเนาะติดตามรับชมคลิปพี่เมอร์ด้วย ที่ช่อง Jacob Maya ครับ พี่ชีก็ <laughs> พี่ชีก็ฝากติดตามช่อง Jacob Maya ด้วยนะคะ ติดตามคลิปพี่ชีเยอะ <laughs> มันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจบคลิปไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกลูกข่อยหนหวยเหรอคะ <laughs> มุกกระหลิน